สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆ ท่าน มาพบกับสาวดำพารวยอีกนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอโทษแฟนเพลงอย่างแฟนคลับอย่างมากเลย แฟนเพลงมาจัน <laughs> ค่ะ สาวดำไม่ได้ลงช่องดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ เพราะว่าสาวดำถือโทรศัพท์อันไปอันนึง แล้วก็ไม่ได้มีเวลา เพราะต้องขับรถแล้วเดินทางตลอดนะคะ ก็เลยต้องลงไอ้ช่องใหญ่ก่อนนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ แฟนคลับที่รักทุกๆ ท่าน เราคิดซะว่าเราเป็นพี่น้องกันทุกๆ ท่านนะคะ แฟนคลับก็เป็นพี่น้องเป็นญาติกับสาวดำทุกๆ ท่าน แฟนคลับท่านไหนนะคะ หากมีเวลาว่างอยากจะมาเที่ยวบ้านสาวดำ โทรมาก่อนนะคะ ว่าสาวดำอยู่ไหมนะ ก็คงจะมีสักวันหนึ่งที่สาวดำจะอยู่ให้แฟนคลับไลน์มาบอกก่อน โทรไลน์มาบอกในไลน์ว่าจะมาเยี่ยมสาวดำวันไหนนะคะ สาวดำก็อยู่บ้านๆ ค่ะ อยู่นะ อ๋อ มานำกันโลด อันไผสิมามื้อใดมื้อใดนัดกัน นี่นางสิเว้าลงช่อง มาหลายๆ คน เฮามาตำบักหุ่งกินกันเนาะ กับหนมเส้นเนาะ ตำบักหุ่งกับหนมจีนแหม เฮาก็ตำบักหุ่งกินกับหนมจีนเนี่ย ก็หาเก็บผัก ผักบุ้ง ผักบุ้งมันถืกฝนยอดงามงาม อ้วนรั่วอยู่นาสาวดำ พี่น้องมาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ บาดนี้นัดสาวดำไว้ว่าสิมามื้อใด สิมากันหลายคนบ่เนี่ย นางสิได้อยู่บ้าน สิได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดบักหุ่งเฮ็ดหยังไว้ นางหามาไว้ซื่อๆ เด้ แต่ว่านางบ่ได้เฮ็ดให้กินเด้ เพราะว่าคันซั้นมันคือสิบ่เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ นางเว้านี่ นางเว้าด้วยความจริง แฟนคลับจำได้อยู่ว่านางเว้าหยัง เป็นคนเว้าตรงๆ อยู่แล้ว นางสินับเบิ่งว่าพอมาหลายคน สิมาหลายคนปานใด ต้องนัดให้แน่นอนว่ามาแท้แน่นอน นางสิอยู่บ้าน นางก็สิหาอันแนวมาไว้ หาบักหุ่ง หาเก็บผักเก็บหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าแฟนคลับมาก็มาตำบักหุ่ง ตำบักพริก เฮ็ดหยัง ต้มแกงหยังก็ว่ากันไป ก็เฮ็ดกินโลด เฮ็ดน้ำยาหนมจีนแซ่บๆ เฮ็ดแนวใดที่มันแนวสาวดำกินนำได้จั่งซี้เนาะ นางบ่ยากดอก แต่ว่านางบ่ยาก ก็เอาปลาทูมาเฮ็ดน้ำยาหนมจีน แล้วก็ตำบักหุ่ง ต้มไข่ แล้วก็อันทอดปลานิล ปลานิลต้องเอา หมู ปลานิลทอด ปลานิลย่างจั่งซี้ เฮาก็มากินกัน มาคุยกัน มาฮู้จักกัน มาเว้านัวหัวม่วนกัน หาเวลามาค่ะ มาก็มานอนนำนางมื้อหนึ่ง ยามมื้อเช้ากินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งไป เฮาผูกมิตรไมตรีต่อกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีความจริงใจต่อกัน นางนี่ก็คิดซะว่าเป็นพี่เป็นน้อง แฟนคลับนางคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องทุกผู้ทุกคนค่ะ หาเวลามาก่อนสิได้ลงนานี่ ถ้าลงนาแล้วบ่มีเวลาเด้ค่ะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ลง เพราะว่าฝนยังบ่ทันได้ตก พอที่ได้ไปดำนาดำหยัง หมายถึงแฟนคลับเด้ บ่แม่นนางเด้ บ่แม่นนางเด้ค่ะ สิไปลงนา <laughs> ซั่วสาวดำไปดำนาก็ มันสิบ่แล้งเลย <laughs> เนาะก็เนาะ ก็เป็นตาเบิ่งดีเด้ล่ะเนาะ เออ นางก็สิไปดำไสล่ะ นาบ่มี เขาหว่านหมดแล้ว มันนานางอะ <laughs> เว้าแต่จังหัวเนาะ เอ้ย ก็ดีเด้ล่ะเนาะ แฟนคลับมาสิเป็นตาม่วนเนาะ เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว เฮาก็นั่งเล่นกัน ฮ้องเพลงกัน นางก็สิฮ้องให้แฟนคลับฟัง แฟนคลับก็ฮ้องให้นางฟัง ต่างคนต่างฮ้อง คันแฟนคลับสิฟังเพลงหยังก็ขอมานางก็ฮ้อง บาดนี้แฟนคลับสิฮ้องเพลงหยังให้นางฟังก็ฮ้อง เฮาประมาณจัก 30-40 คนจั่งซี้เนาะ ปูอาสาดปู อยู่นาเนี่ยเป็นแถวโลด ไปเฮ็ดกินกันแบบเป็นครัวใหญ่แหมค่ะ ก็สิมีน้ำยา เฮ็ด เฮาซื้อขนมจีนมาแล้วเฮาก็มาเฮ็ดน้ำยาเองจ้ะ ให้นางเฮ็ดให้กินก็ได้ แต่ว่าคันนางเฮ็ดให้กินแล้ว แต่ว่าถ้านางเฮ็ดให้นี่ ต้องกิน ต้องกินเด้ ต้องกินให้หมดเด้ <laughs> บ่มีคนได้กินฝีมือนักร้องเด้ จ้าสิบอกให้ แต่ว่านางเฮ็ดเป็นอยู่ นางก็เฮ็ดสูตรนางนี่ล่ะ ให้แฟนคลับกินเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ สิได้ว่ามาเยี่ยมสาวดำพารวย มานอนอยู่นำเพิ่นมื้อหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสู่กิน สิได้ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บหั่นตั๊วเนี่ย เออ บาดนี้อันใดที่นางเฮ็ดเป็นก็จะแบบนี้แหละ น้ำยาขนมจีน แต่ว่านางหั้นเฮ็ดเผ็ดกินเผ็ดนั่นล่ะ เอาละ เผ็ดหรือบ่เผ็ดก็ให้นางเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว แฟนคลับก็เบิ่งเลย เวลานางเฮ็ดก็จะได้จำสูตรนางไว้ คันหากินแล้วแซ่บจะได้ไปเฮ็ดอยู่บ้านตั๊ว จั่งซี้เขาจะเอิ้นว่าเป็นพี่เป็นน้อง สมัครสมานสามัคคีปรองดองกัน ยามมีชีวิตอยู่มาหากัน มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน มีมิตรไมตรีจิตอันงดงามต่อกัน เฮาก็คิดฮอดกันตั๊วบัดนี้ มันจั่งสิเป็นพี่เป็นน้องกันอีหลี มาเว้าตั้งแต่ในอันยูทูบแบะแบะอยู่ <laughs> คำว่าแบะแบะแต่จากหัวแต่ <laughs> โอ้ย คือสิปากแปรให้กันเว้าจั่งซี้เนาะ <laughs> มันจั่งสิได้เว้านัวหัวม่วนกัน มันจั่งสิสนิทสนมกัน ไปไสมาไสจะได้เอิ้นหากัน ท่านผู้ชม เฮาฮักกันไว้ตั๊วที่นางบอกน่ะ จำได้บ่จ้า บาดนี้เฮาก็สิมีทอดปลานิล ทอดปลาทู นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับขนมจีน นั่นน่ะก็มีนั่นล่ะ แล้วก็มีส้มตำ มีขนมจีนน้ำยา แล้วก็มีทอดปลาทูกรอบๆ แล้วก็ทอดอันปลานิลกรอบๆ บัดเนี่ย เฮาก็มากินกัน บัดนี้ก็ โอ้ย ก็สิม่วนตั๊วเนาะ เว้ากัน ว่าผู้ใดมีอิหยังก็เว้าสู่กันฟังก็ม่วนกัน หาเวลามาเด้อค่ะเด้อ สิได้สนิทสนมกันไป สิได้มีความฮักความแพงกันต่อไปหั้นตั๊วเนาะค่ะเนาะ นางบอกแล้วเด้ล่ะ ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน คันถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แบบนางว่านี่ล่ะ นางก็อยู่ผู้เดียว ข้อหม้ออยู่ผู้เดียวกับสามสี่โต นางก็สิพาออกไปเฮ็ดกินอยู่นาพุ้นแหล้วจ้ะท่านผู้ชม สิมามื้อใดบอกเลยจ้า บาดนี้อันหวยเนาะค่ะเนาะ เท่าที่นางจำได้ แล้วก็อยู่ใกล้มือนี่เนาะ ก็คือหวยร้านน้องเจี๊ยบผลไม้น่ะ เลขงามเนาะ 764 ลาวให้ตัวเดียวเลย ลาวบอกว่า 764 ว่าซั่น ตอนที่นางลงคลิปเมื่อกี้ นางโทรไปหาอันยายเกี้ยง ลาวเว้าบ่ได้หรอก ลาวเว้าบ่ได้ยิน ลาวเว้าค่อย ลาวบ่มีแฮง อันน้องโอเว้าให้ฟังว่ายายเกี้ยงฝันว่าซั่น ฝันแล้วบัดนี้บอกน้องโอเพิ่นเขียนไว้อยู่ว่าซั่น พอดีละนางกลับไปก็จะได้ไปถามลาวว่าเป็นจั่งใดยายเกี้ยงเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นได้เลขอีหยัง งวดหนึ่งหั่นเพิ่นได้อีหยังนะ นางลืมไปแล้ว มันงวดนี้บ่เข้าสองตัวเนาะ ตัดเข้า ตัดซื้อบ่ถืก แต่หังถืกวิ่งเนาะ ถืกวิ่งทั้งบนทั้งล่างเด้ ลาวให้ 46 เออ 463 6 ก็เข้าข้างเทิง 3 ก็เข้าข้างล่างน่ะ ย่าปู่องอาจย่าดอกไม้ ท่านผู้ชม งวดนี้ปู่องอาจย่าดอกไม้ นางบ่ทันได้ไปถามยายเกี้ยงมื้อเช้านี่ มื้อวานนี่ไปถามเพิ่นกะ ลาวบ่ทันได้ฝันหยังเด้ คือว่าจั่งใดบุนางก็ ลาวเว้าค่อยเนาะ บาดนี้อัน นางก็สิเลยถือโอกาสบอกอันร้านน้องเจี๊ยบมันเนาะ ร้านน้องเจี๊ยบมัน นางถามมา 764 แม่ ลาวว่าซั่นสิคำเดียวเลย 764 แม่ ว่าซั่น บาดนี้อันนางก็มาบอกอันเลขอันส้มตำแม่หมูตกครกเนาะ โอ้ย ท่านผู้ชม แม่หมูตกครกอะงาม เด่น 4 รอง 9 1 4 9 แล้วก็ 49 43 47 46 ท่านผู้ชม แล้วก็ไอ้เลขล่างเด่น 7 กับ 5 เด่น 7 รอง 5 75 78 76 74 ท่านผู้ชม บาดนี้ของแม่สมุทรปราการเน้นๆ ไปเด้อค่ะเด้อ 47 น่ะเน้นๆ เลย แม่วงกลมไว้ให้เนาะค่ะเนาะ 749 679 642 467 ข้างบนนะคะ แล้วก็สองตัวก็จะมี 49 79 42 67 667 แล้วก็ไอ้ 46 จ้ะ เนี่ยท่านผู้ชม หวยคือคล้ายๆ กันเลยกับหวยร้านแม่หมู แม่หมู ร้านส้มตำน่ะ อันนี้เลขล่างแม่เพิ่นให้ 36 74 42 แล้วก็ 77 ท่านผู้ชม เนี่ยเลขแม่สมุทรปราการเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้แฟนคลับกะ บาดนี้นางบ่ทันได้บอกเด้ท่านผู้ชม นางสิบอกแฟนคลับ อันนางหัวก็คิดได้ หมายความว่านางไปที่ไปอันส่องอันไหทองคำเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ไหทองคำอยู่ที่บ้านท่าสวรรค์ อำเภอหยังก็ อำเภอท่าศาลานั่น ตำบลท่าศาลา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นน่ะ นางไปนะท่านผู้ชม อันนางเห็นเลข 95 ท่านผู้ชม เลขงามงาม เลข 95 เลย อยู่ไหเนี่ย แต่บ่แม่นอยู่ไหก็อยู่หม่องกระดูกเพิ่นเนี่ยค่ะ แล้วบัดนี้อันเจ้าของนาเพิ่นก็อายุ 56 หว่างเที่ยวก่อนนั้น ภรรยาแกน่ะ หรือว่าเมียแกน่ะ เพิ่นอายุ 53 ปี ท่านผู้ชม มันก็ออก 53 เนาะ งวดนี้แฟนเพิ่น 56 เหมือนนางผู้ไปทำข่าวก็ 65 แหม นั่นแหละ บาดนี้ โอ้ย เว้าแม่บาดนี้ <laughs> แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือสาวดำไปที่แม่ตะเคียนนั่นสร้อยทองนั่นนะคะ อันที่ว่ากับพระอาจารย์ตั๊กนั่นที่นางไปอำเภอสตึกนะคะ ที่บ้านลงเลื่อยนะคะ นางไป นางก็ขอเพิ่นเนาะ นางก็ขอเพิ่นนะ นางก็ลูบ นางก็เห็น 73 อยู่กับอันต้นไม้เพิ่นนะคะ ข้างล่างไอ้นั่นเนาะ เห็น 73 ตัวงามงาม บาดนี้บัดนางสิมาเนาะ นางก็ไหว้เพิ่น แล้วนางก็ แต่ว่าคือจังไหนเลยขอเพิ่นแล้วก็เงยขึ้นเบิ่งหน้าเพิ่น หน้าเพิ่นเศร้าเศร้า เพิ่นอันนี้ไอ้สายตาเพิ่นก็เศร้านะ บัดนี้นางก็เลยยกมือขึ้นขอเพิ่นน่ะว่า ขอให้ลูกเห็นตัวโชคลาภแหน่ คันถืกก็สิมาได้มาซอยทำบุญสร้างเฮือนสร้างหม่องให้เพิ่นอยู่ อันบัดนี้ไปเห็นเลขท่านผู้ชมเนี่ย นางบ่ทันได้เว้าลงในคลิปเด้ นางอัน มื้อนั้นนางบ่ได้เว้าเลย นางลืม พอก็คือพ้อนางเห็นกับคอเพิ่นน่ะค่ะ กับคออันแม่ตะเคียนทองที่เพิ่นยืนอยู่หั่นแหมค่ะ แดดฮ้อนๆ เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนเพิ่นฮ้องไห้ว่าซั่น แล้วก็มีพวกแม่ครัวนั่นล่ะ ไปเอาฮ่มอยู่บ้านน่ะมากางให้เพิ่นน่ะ เบิ่งสีสันนี่มัน เบิ่งสีสันเพิ่น เบิ่งสายตาเพิ่นก็เศร้าๆ ตามที่นางเบิ่งเนาะ บัดนี้นางเห็นเลขอยู่คอเพิ่นเลย อยู่หม่องคอเนี่ย บาดนี้ 257 อยู่คอเพิ่นน่ะ 257 ท่านผู้ชม แล้วบัดนี้อัน บัดนางมานางก็ว่า โอ้ ถ้าสิได้รางวัลที่ 1 ขอให้อัน คันได้รางวัลที่ 1 เนี่ยแบ่งกันผู้ละครึ่ง นางว่าสิถืกจักใบก็ซ่าง แบ่งครึ่งเลย นางมีสัจจะ สมมุติว่าถืก 30 ล้านก็ นางก็ต้องมาถวายเพิ่น 15 ล้าน นางก็เว้าไปซี้เนาะ นางก็ย่างออกมา มาพ้อหวยอัน 257 นางบอกว่าคันสิออกตัวนี้ก็ให้นางออกไปขอให้พ้อ 257 ใบเดียวท่านผู้ชม นางก็เลยเอามา อันซื้อมาแล้วจ้ะ ใบเดียว 257 ลองเสี่ยงเบิ่งท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทาง แต่ว่านางเห็นอีหลี นางก็มื้ออื่นนางสิไปหาซื้ออยู่ นางก็ลืมคือกัน แต่ว่าตั้งนางได้มาตั้งแต่อยู่กับหม่องอันที่นางไปทำข่าวแม่ตะเคียนนี่ล่ะ อยู่อันบ้าน ไอ้บ้านลงเลื่อยนั่น อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นางเห็น 257 อยู่คอเพิ่นน่ะ นางเฮายืนอยู่จังซี่ เฮาหันหน้าเพิ่น เห็นอยู่คอด้านซ้ายเพิ่นนะคะ ก็เลยมาบอกแฟนคลับกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ทุกๆ ท่านโชคดีนะคะ ผู้ใดแฟนคลับสิมาก็บอกนางเด้อ จั่งสิได้ดีใจเนาะ ว่าแฟนคลับมาเยี่ยมมายามนางก็ดีใจเนาะ จั่งสิพาย่างออกกำลังกายบึงละหานนาค่ะ บึงงามงาม แต่ว่าน้ำบ่ทันได้มีหลายดอก แต่ว่าเขาหั้งเทปูนลาดยางรอบอันบึงแล้วจ้ะท่านผู้ชม ติดกับลำแม่น้ำซีค่ะ ให้ทุกท่านโชคดีนะจ้า สวัสดีจ้า